พุธเนี่ยถ้าเป็นวันพุธไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนเนาะ
อืม
ปีนี้ดาวศุกร์เลข6เนี่ยเขาจะไปตกที่ธนัง
อืม
นะครับที่ธนังก็จะเป็นเรื่องราวของทรัพย์สินเงินทองของสะสม
อืม
นะครับหรือว่าบางคนจะหมายถึงพวกแบบสมุดบัญชีอะไรอย่างเงี้ยของที่มันพกติดตัวทรัพย์สินส่วนตัวก็ได้คือ
อืม
บางตำราเขาจะครอบคลุมไปถึงของอะไรที่เราใส่กระเป๋าแบบเราเรียกกระเป๋าสตางค์กระเป๋าถือได้อะไรอย่างเงี้ยก็นับว่าเป็นส่วนหนึ่งของธนัง
อ่า เป็นทรัพย์สินที่เป็นชิ้นเล็กจะยังไม่รวมถึงพวกบ้านรถเนาะ
ไม่รวม
อืม
บ้านรถนะครับแต่ว่า อีกเรื่องนึงจะเป็นพวกของสะสมของเรา
อ่า
บางคนก็จะเป็นเหมือนทรัพย์สมบัติอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน นี่ก็ธนังพุธกลางวันพุธกลางคืนเรื่องเดียวกัน
ก็จะเจอธีมหลักๆเรื่องเกี่ยวกับสิ่งของทรัพย์สินที่เก็บ่ไว้เนาะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันว่าคนที่เกิดวันพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนเนี่ยแล้วเกิดในปีนักษัตรต่างๆอ่ะจะเจอความละเอียดในดวงที่จะต้องเจอเนี่ยต่างกันยังไง
ทรัพย์สินใช อืม เรื่องราวใช่ไหมเรื่องราว
อ่า ใช่ใช่